ตัดสินได้หน่อยครับมวยรอบมีปัญหาครับ ไอ้วัชรพลมา 110.4 ครับ ตอนนี้ลดเหลือ 109.4 พิกัดครับผม รอบรองชนะเลิศ
วัชรพลมีนาโยธินครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบ2 เดือน
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มีนาโยธินครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็เยอะครับ
ก็
มี พี่ๆในค่ายมาช่วยกันเยอะ
ต้องหา มันไม่ใช่อยู่เฉย
คือพวกในค่ายช่วยกันนะเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
มันต้องได้10 นาทีวันทุก
19
เราสูงเท่าไหร่
วัน ขั้นต่ำมาตรฐานมันก็ยังดี
163
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ไม่เล่นไม่จ่ายเล่นไม่อะไรเลย
56 57
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่อง
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับแหลมโพ
ครับ
เคยเจอกันยัง
เคยเจอ
เคยเจอมาไฟต์หนึ่งปะ
ดูแล้วไง เอาให้ชัวร์เลยแล้วเบอร์
3 ไฟต์ครับ
กี่ไฟต์แล้วนะ
มันติดต่อไม่ได้มันจะต้องใส่
3 ไฟต์
สามแล้วเป็นไงบ้างทั้งสามไฟต์
มันเที่ยวแบตหมด แบตมันหมดบ่อยมากเลย
แพ้ 2ชนะ 1
แพ้เขาสองครั้งชนะหนึ่งครั้ง
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ร้านติดต่อไม่ได้แล้วมันไม่มี
มวยเข่า
แล้วอย่างวันนี้เราเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไง
ใครตอบเลยอ่านไม่ตอบอ่านไม่ตอบมันเอามาให้ดูมันเอามาให้ดู
ก็ รอดูนาที
แล้วไฟต์นี้มีลูกแบบ เสริมอะไรมาไหมอาวุธ
ความลำบากมันต้องไปตามเนี่ยมันไม่ใช่นะ
ก็มีหมัดมีศอกเหมือนเดิม
คือต้องเสริมมานะดูว่าเขาจะใหญ่กว่าเราหน่อยใช่ปะ
ครับ
อย่างไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
โอ้นี่มันง่ายๆไม่
ต่อยที่บุรีรัมย์
อ๋อต่อยที่บุรีรัมย์มา
ทำ ไม่ได้
วันนั้นเจอกับ
อะไรก็ทำไม่ได้ในที่จะ
เจอพุทโธ
รักษาน้ำใจกันไว้หน่อย
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก4
เล่นกันหักคอกันเลย
ชนะน็อกยกหกของโตมาเลยใช่ไหม
ไม่รู้หรอกกูจะเก่าเกม
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ตอนนั้น
106ครับ
วันนี้ต่อย100
106
อ๋อเวทเดิม
ครับ
และอย่างวันนี้ร่างกายเราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ 100%
100% เนาะ
เนี่ยคนอื่น
ครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
เดือดร้อนเนี่ยคนอื่นเดือดร้อนด้วย
ครับ
และคิดว่าถ้าเกิดเราเข้าไปสอบหรือไปชั่งเนี่ยน้ำหนักมาเกินหรือมาขาดวันนี้
เดินทำ ที่ให้ผมทำมากกว่านี้เลยบอก เดี๋ยวเวลาไปถึงนานเลย
เกิน
มาเกินคือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อใช่ไหม
พี่นาเนี่ย
ครับ
คือสบายสบาย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณ60-70
เราคนจังหวัดอะไรครับ
สุโขทัย
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้องชาวสุโขทัยเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนเนอะแล้ววันนี้มวยรอบด้วย
ครับ
ต้องแก้แค้นแล้ววันนี้ใช่ป่ะ
พี่นาติดต่อได้ตลอดเวลาติดต่อผมติดต่อไม่ได้ยังไง
โอเคโชคดีครับน้องชายครับ
สวัสดีครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสารครับ
แหลมโพนะฮะ เห็นว่ามาซ้อมอยู่สิงห์มาวิน
ครับ
กี่ไฟต์แล้ววะ
สองไฟเนี่ยครับ
2 ไฟต์จนกว่ามวยรอบจะจบ
ครับ
แล้วก็ให้กลับ
ครับ
ใต้นะฮะเป็นไงรอบนี้กี่วัน
2 อาทิตย์กว่า
2 อาทิตย์กว่าเราเจอคู่ต่อสู้นี่เคยปะทะไหม
เคยครับ
เคยกี่ครั้ง
สามครับ
3 ครั้งเลยเหรอแต่เป็นไง
ครั้งแรกแพ้ครับ
แล้วก็
หลังชนะสองครั้ง
เราชนะ2แพ้1วันนี้ก็เจอภาคที่4อะดิ
ครับ
แสดงว่าชกตั้งแต่ก่อน106 ปอนด์ นะ
104ครับ
104วันนี้เรา106นะ
ครับ
ว่าเช้าเหยียบตาชั่งไปไงเกินไม่เท่าไหร่
เกินปองจุดสี่ครับ
ก็ม้วนเดียวเลย
ครับ
ลิเกเลยจบนะ
ครับ
เป็นไงผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง3ไฟต์ของเรา
ชนะแล้วก็ชนะฉลามดันแล้วก็แพ้มังกรเพชรแล้วก็ชนะเดมาเนีย
ร้อยเท่าไหร่มั้งอ่ะ
106
106นี่คือเวน106นี่โอเคไหม
โอเคได้
มันตึงไปไหมหรือมันใหญ่ไปไหมหรือว่า
ใหญ่นิดหนึ่ง
ใหญ่นิดนึงแต่ว่าก็ต้องชกเพราะเป็นไปรอบใช่ไหม
ครับ ครับ
อ้าวเราสูงเท่าไหร่
160อะ
น้ำหนักปล่อยๆ
51อะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
20 ปีอะ
เราเป็นมวยประเภทไหน
ไม่เข่าอะ
มวยเข่าคู่ต่อสู้
เตะขาต่อยหมัด
เรานั่นคือสิ่งที่เรากังวลเตะขาต่อยหมัด
ครับ
แต่เราเจอมา3ไฟต์แล้วไม่น่าจะมีอะไร ที่น่ากลัวแล้วมั้ง
ครับ
เราก็มีทุกลูกเหมือนกัน
ครับ
อ้าวเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ปัตตานีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับติดตามเลย
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคืนนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากครับดีครับผมสวัสดีน้องชาย